สนับสนุนโดย พลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Mango Garden ค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับสู่เช้าวันจันทร์วันใหม่นะคะเป็นวันเริ่มต้นของสัปดาห์ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็ยังร่วมกับ Nation Channel นะคะ ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ
ที่ช่องทางเดิมค่ะ เพียงโทรมาสอบถามนะคะ
ใช
ที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา
่
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าอยากจะร่วมแบบว่า เอ่อ
ค่ะ
บอกว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรนะคะ
อืม
ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ เพียงแค่พิมพ์ เอ็ม ใหญ่เว้นวรรคข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม นะคะ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ งั้นก็เรามาเริ่มกันที่ข่าวของ
ค่ะ
Mango Garden กันเลยดีกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกเช่นกันค่ะกับบริษัท
อืมใช่ค่ะ
เจ เอส แอล
คือหลายองค์กรเนี่ยเขาก็ออกมาช่วยเหลือนะ
ใช่
รวมถึง
ค่ะ
เจ เอส แอล ด้วยนะคะ ที่เขาออกมาเปิดเป็นตลาดนัดดารากัน
ค่ะ ใช่ คือเหมือนแบบว่าให้ดารามาออกร้านถึง สอง วันเต็มนะคะ แล้วก็รายได้เนี่ยก็จะนำไปช่วยผู้ประสบภัยกันค่ะ
อืม ค่ะ งั้นเราไปชมบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ
เจ เอส แอล อีกหนึ่งองค์กรที่เดินหน้าช่วยเหลือเพื่อนพ้องคนไทยที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ กับการเนรมิตสตูดิโอ เจ เอส แอล ลาดพร้าว ร้อยเจ็ด ให้กลายเป็นตลาดนัดดาราอย่างย่อมๆ เพื่อต้อนรับประชาชนที่หลั่งไหลมาพร้อมกับความใจบุญในชื่อตลาดนัดดาราช่วยน้ำท่วมค่ะ งานนี้มีศิลปินดาราจากหลายสาขาต่างแห่แหนพากันมาเปิดร้าน ทั้งของกินของใช้ รวมไปถึงโซนเกมที่ได้ความสนุกแล้วยังได้เป็นการทำบุญด้วย แถมบนเวทีก็ยังมีศิลปินมากหน้าหลายตา สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นมามอบความสนุกค่ะ
ก็ขนใจมาให้อย่างเดียวค่ะ ก็มาร้องเพลงมาช่วยร้องเพลงเรียกเรียก แบบคนที่แบบใจบุญมาทำบุญนะคะ อย่าให้น้ำน้ำมันท่วม แต่ว่าอย่าให้ท่วมในใจเราแค่นั้นก็พอค่ะ
วันนี้หมองไม่ได้มาขายเพียงแต่ว่าเอาเสื้อผ้าที่เป็นของมือสองมาแล้วก็บริจาคก็คือว่าใครอยากซื้อในราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริจาคเลย ใช่ก็เลยไม่ไม่ได้ตั้งราคาไม่ได้ตั้งอะไรแล้วแต่ว่าใครอยากทำบุญยังไงเท่าไหร่คือวันนี้มาเราอยากทำบุญเต็มที่เลย
ค่ะ ขายหมดแล้วหรือยังเอ่ย
ก็ไปได้ประมาณเอ่อแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะเหลืออยู่อีกนิดนึงครับผม
ก็มาได้นะครับ ถ้าเกิดไม่รู้รายการจะออกทันหรือเปล่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมสองวันเจ็ดกับแปดนะครับพรุ่งนี้ยังเหลืออีกวันใครใกล้ลาดพร้าวร้อยเจ็ดก็มานะครับ อิ่มท้องใจและก็อิ่มบุญนะครับ ช่วยกันนะครับ เป็นการแสดงน้ำใจครับ
ตลาดนัดดาราช่วยน้ำท่วมยังคงรอน้ำใจจากคนไทยอีกหนึ่งวัน งานนี้นอกจากคุณผู้ชมจะได้พบกับตัวจริงเสียงจริง ของศิลปินแขนงต่างๆแล้ว ยังถือโอกาสนี้เป็นการทำบุญส่งท้ายปลายปีกันอีกด้วยค่ะ ใครมีเวลาว่างในช่วงไหนก็ไปกันช่วงนั้น เพราะเขาเปิดตลาดตั้งแต่เที่ยงวันยันสองทุ่มค่ะ
อืม ก็คึกคักมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะเหล่าศิลปินดาราก็ร่วมไปทำบุญกันเยอะแยะเลยด้วย
ใช่แล้ว อืม ก็รู้สึกปลื้มใจนะที่คนไทยนะคะ
ค่ะ
ไม่ทิ้งกันร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้นะคะ อีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ฟื้นฟูได้แล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มลด
ค่ะ
ลดแล้ว เพียงแต่จะมีปัญหาบางพื้นที่ที่แบบดินถล่ม
ใช่
อะไรงี้ ในจังหวัดภาคใต้นะคะก็ยังต้องช่วยเหลือกันต่อไป
อืม ค่ะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่งานเปิดตัวแฟชั่นสตรีทกันบ้างค่ะ งานนี้เอาใจสาวนักช็อปกันเลย
ใช่ค่ะ รวมถึงนะคะยังมีเหล่านางแบบนะคะ เขามา เมกโอเวอร์ แปลงโฉมนะคะ
ค่ะ
เป็นดาราในระดับฮอลลีวูดเลยค่ะ
กว่าจะแปลงโฉมให้กลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของฮอลลีวูดทำเอาสี่สาวต้องนั่งหลังขดหลังแข็ง แต่งหน้าทำผมแต่งตัว เป็นเวลานานหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ และในที่สุดสี่สาวนางแบบชั้นนำก็ได้เวลาออกมาเดินเฉิดฉาย ให้นักช็อปทั้งหลายในคริสตัลพาร์คได้ยลโฉมในรูปแบบต่างๆ กับคอนเซปต์ Makeover to be Fashionista Icon โดยเริ่มจากเอส ศศิการอภิชาติวรศิลป์ที่แปลงกายมาเป็นปาริสฮิลตันตามมาด้วยบีน้ำทิพย์จงรัชตาวิบูลย์นางเอกดังจากภาพยนตร์ช็อปฮอลิก ออแกนราศีวัชราพลเมฆกับมาดของริสวินเทอร์สปูน และปิดท้ายด้วยเดือนท็อปโมเดลที่เปลี่ยนโฉมเป็นวิกตอเรียเบคแฮม
ก็สนุกดีค่ะก็สนุกดีค่ะ
ก็สนุกดี
ก็หวังว่าจะเหมือนกับดาราฮอลลีวูดที่ที่ที่เราเป็น <laughs> ค่ะ
ก็นานๆได้ทำอะไรสนุกๆแบบนี้
ใช่แล้วก็เป็นดาราฮอลลีวูดที่แบบว่ามีชื่อเสียงนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็บางคนก็แบบว่าได้รับรางวัลด้วยเนี่ยก็ก็ดีใจที่แบบว่าได้แต่งตัวเลียนแบบ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็พื้นเพเราก็ไม่ใช่ฝรั่งอะนะคะ <laughs> ก็อาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึงในการแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ช่วยๆกันเต็มที่
และในงานเดียวกันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอบีน้ำทิพย์ทั้งที ไม่พลาดที่จะอัปเดตเรื่องราวความรักระหว่างเธอกับเคลลี่ธนภัทรมาฝากกัน เพราะก่อนหน้านี้แว่วมาว่าทำท่าจะรักแล้วซะแล้วค่ะ
จริงๆของบีที่เป็นเอ่อรู้สึกว่าจะชื่อไอซ์ลาฟิชเชอร์นะคะจริงๆบีก็ชอบเพราะว่าดูหนังของเขาอะค่ะก็รู้สึกว่าน่ารักดีก็พยายามจะน่ารักให้เหมือนเขาค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะ
ได้ฟังอย่างนี้แล้วแฟนๆที่ตามเชียร์คู่นี้อยู่ก็คงจะโล่งอกกันไปเปราะหนึ่งนะคะ ยังไง Mango ที วี ก็ขอลุ้นให้ทั้งคู่ออกมาบอกข่าวดีให้ได้ฟังกันเร็วๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาช็อปที่นี่บ้างล่ะก็ยังมีเวลาไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่เดอะคริสตัลพาร์คเลียบทางด่วนรามอินทราค่ะ
โอ้โฮ พี่เอ๊ะนี่สวยเช้งเลยนะ
อืม อืม แต่ละคนแทบจะจำไม่ได้เลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ อืมเอาละค่ะ มาต่อกันที่คอนเสิร์ตดีกว่านะคะก็อย่างที่บอกไปว่าพฤศจิกาธันวาคอนเสิร์ตมันเยอะจริง
ใช่ค่ะ
ๆ นะคะ ก็สำหรับคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็เป็นคอนเสิร์ตริมทะเลที่เพิ่งผ่านพ้นไปที่หัวหิน
อืมโอ้โฮ รู้สึกเสียดายจังเลย เพราะว่างานนี้เนี่ยเขา dance กันตั้ง แบบว่าเรียกว่า dance มาราธอนเลยนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นยันอะไรล่ะ ห้าโมงเย็นยันตีหนึ่ง
โอ้โฮ ขาหักกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ <chuckles>
ขาขาจะหักหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมา ริมชายหาดหัวหินคึกคักเป็นพิเศษค่ะ เพราะบริษัท A Big Magic Box และบริษัทไทยเบเวอเรจในนามเครื่องดื่มตราช้าง ร่วมกันจัดงาน Thai Dance Festival ปรากฏการณ์งานแดนซ์ระดับช้าง ที่ชวนให้ทุกคนลุกขึ้นสาละวันส่ายเอว กันตั้งแต่ ห้าโมงเย็นยันตีหนึ่ง กับศิลปินที่การันตีได้เลยล่ะค่ะว่า เล่นสดกันได้มันถึงใจสุดๆ ถ้าเอ่ยชื่อเป็นต้องร้องอ๋อเชียว อย่างทีโบน โจอี้บอย สิงห์เหนือเสือใต้ ดีเจสไปด้ามังกี้ พาราด็อกซ์ สล็อตแมชชีน นับเป็นคอนเสิร์ตมันหยดที่ตกแต่งบรรยากาศแบบ colorful ให้สดชื่นตื่นตากันเต็มที่ ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องรับลมหนาวริมหาด และเป็นอีกหนึ่งงานส่งท้ายปีของเมืองหัวหินเขาค่ะ เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจคอเพลงขาแดนซ์ฮิปฮิปสมชื่อคอนเสิร์ตสาละวันริมหาดจริงๆค่ะ งานนี้นอกจากจะเพลิดเพลินกันแบบ non-stop แล้ว ยังได้บุญกลับบ้านไปอีกค่ะ เพราะรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธิช้างหัสดิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แหมพาราดอกนี่ไม่ว่างานไหนงานไหนก็มันตลอดเลยนะคะ
อืม อิจฉาคนที่ได้ไปร่วมงานนั้นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราต้องไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้านะคะ ใครที่เป็นแฟนของพอลอังการออยู่ค่ะ